500 ชาติ มุนิกะชาดก ชาดกว่าด้วยผู้มีอายุยืน ใน 16 แคว้นที่ปรากฏอยู่ในพระสุตตตันปิฎกของชมพูทวีปนั้น โกศลคือชนอารยันที่ยิ่งใหญ่ไม่ด้อยไปกว่ามคธรัฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเลือกเป็นดินแดนตรัสรู้และประกาศพระพุทธศาสนามาก่อน และสงฆสภาในพระอารามเชตวันแห่งมหานครสาวัตถี นครหลวงของโกศล ก็คงความยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจำนวนพุทธสถานทั้งหมดเช่นกัน พระพุทธศาสดาทรงตรัสชาดกหลายพระชาติที่นี่ ชาดกแต่ละเรื่องมักจะมีเหตุมาจากพระสงฆ์สาวกแล้วทรงมีพระมหากรุณาธิคุณประทานแก้ไขเหตุนั้นให้ ดังพุทธกาลสมัยนี้
ไม่ว่าจะเป็นธรรมะข้อใดก็มิอาจลบน้องนางออกไปจากใจได้เลย
ด้วยสตรีตัวต้นเหตุซึ่งเป็นสาวแก่ที่หลงเหลือจากการแต่งงานมิได้ลดราผูกปฏิพัทธ์ต่อท่านเลยสักเวลา
ใกล้เวลาทำวัตรเย็นแล้ว น้องจำใจ
ขึ้นเมื่อใดนางนั้นก็ดุดออกมาหายพร้อมแสงตะวันเมื่อนั้นเหตุนี้ทำความกระสับกระส่ายแก่ภิกษุท่านนี้ยิ่งนัก
เช้านี้จะได้เจอกับน้องหญิงอีกแล้ว ดีใจจังเลย
เอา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 ขันติไว้หน่อยขันติไว้หน่อยหลวงน้องเอ้ย
หลวงพี่ขา น้องจัดหาภัตตาหารให้เรียบร้อยแล้ว เพลนี้มิต้องฉันในโรงทานนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องถวายที่กุฏิเอง รับรองอร่อยกว่าที่ตักบาตรเช้านี้แน่ๆจ้า
ผู้หญิงอะไร ไม่รู้จักดีชั่ว น่าตำหนิจริงๆเลย
ความวุ่นวายใจเป็นมารร้ายของการปฏิบัติพระธรรม เหตุดังนี้พระพุทธเจ้าสดับแล้วทรงประทานพุทธโอวาทแก่ภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุมิใช่แต่บัดนี้ที่หญิงผู้นี้ทำเธอพินาศ เมื่อก่อนนั้นเธอถึงกับสิ้นชีวิตในวันวิวาห์ของหญิงนี้มาแล้ว บัดนั้นองค์พระศาสดาทรงตรัสมุนิกะชาดกขึ้น แสดงให้เห็นบุรพกรรมไว้ดังนี้ ในชนบทนิคมหนึ่ง เมื่ออดีตชาติยังมีชาวนากับบุตรสาวเลี้ยงชีพอยู่ด้วยการทำนาและกสิกรรมอย่างขยันขันแข็ง โดยมีโคใหญ่คู่หนึ่งเป็นกำลังสำคัญ
พ่อจ๋า ลูกเตรียมข้าวไว้ให้พ่อทานกลางวันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
จ้า เดี๋ยวพ่อจะเอาหญ้าให้โคก่อนแล้วก็จะออกไปแล้ว เจ้าอะวางไว้ตรงนั้นเถอะ
โคสีนินเป็นผู้พี่ชื่อมหาโลหิต โคสีน้ำตาลเป็นน้องชื่อจุลโลหิต ทั้งสองใช้แรงงานแบกบรรทุกทำไร่ไถนาช่วยเหลือชาวนามิได้เกียจคร้าน
ไปเจ้าโคทั้งสองถึงเวลาทำงานของเราแล้ว
โคทั้งสองออกจากคอกไปยังทุ่งนาพร้อมเจ้าของตั้งแต่เช้าตรู่และจะทำงานอยู่กลางทุ่งกว้างนั้นอย่างเหน็ดเหนื่อยจนตะวันตกดิน เมื่อเหนื่อยล้าโคสีน้ำตาลผู้น้องจะบ่นตัดพ้อในความอยุติธรรมของชาวนาทุกครั้ง
ตะวันจะตกดินละไปไปไปกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวข้าจะหาหญ้าอ่อนอร่อยๆให้พวกเจ้ากินนะ
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเนี่ยเกิดเป็นโคนนี่มันลำบากจริงๆ
เจ้าอย่าบ่นไปเลยนะ มันเป็นหน้าที่ของเรา ทำไปเถอะ
บางวันหากยังต้องบรรทุกสิ่งของกลับบ้านอีก จุลโลหิตก็มักต่อว่าต่อขานกระทบไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวนาอีกตัวหนึ่งอยู่เสมอ
เจ้านายเราเนี่ยก็จริงๆเลยไม่มีความยุติธรรมพี่ดูสิเราหรือทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเสร็จงานเราต้องแบกของกลับบ้านอีกแต่เจ้านั่นน่ะสบายทั้งวันวันๆน่ะไม่ต้องทำอะไรเลยได้กินดีอยู่ดีกว่าเราซะอีก
เรากับเขาก็เป็นสัตว์คนละชนิด เจ้าจะเอาไปเทียบกันได้ยังไง
พี่ก็ดูเอาเถอะเราทั้งสองทำงานหนักแทบตายหาเลี้ยงทุกคนแต่มีอาหารแค่หญ้าแห้งๆให้กินมันไม่ยุติธรรมเลย
ทำไมเจ้าคิดอย่างนั้นล่ะจุลโลหิต อะไรคือความไม่ยุติธรรมหรือ
ก็เจ้าหมูมุนิกะนั่นน่ะสิวันๆน่ะเอาแต่นอนหลับได้กินข้าวกินถั่วมันน่าน้อยใจเจ้านายไหมล่ะใช้งานเราแต่เช้าจนมืดค่ำไม่เคยให้กินอาหารดีๆสักมื้อเดียว
มุนิกะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวที่ครอบครัวชาวนาเลี้ยงไว้ด้วยอาหารและการดูแลดีกว่าโคทั้งสอง
เป็นหมูนี่สบายจริงๆเลยเราไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเจ้าโคทั้งสอง <laughs> นี่เลยนะบุญภาวาสนาส่งของอย่างเงี้ยมันแข่งกันไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
มุนิกะได้รับการบำรุงจนอวบอ้วนและโตขึ้นอย่างรวดเร็วยิ่งโตมันก็ยิ่งกินอาหารมากขึ้นสิ้นเปลืองขึ้นแต่ทั้งชาวนาและลูกสาวก็ไม่ได้บ่นหรือตำหนิมันเลยแม้แต่น้อย
โอ้ยอิ่มโอ้ยยืนไม่ไหวแล้วนอนดีกว่า นายหญิงนี่ดีกับเราจริงๆเลย หาอาหารดีๆมาให้กินทุกวัน งานการก็ไม่เคยใช้ สบายสบาย
ความเป็นอยู่ของหมูมุนิกะแตกต่างกับโคทั้งสองของชาวนายิ่งนัก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้จุลโลหิตเกิดความไม่พอใจ แต่โคผู้พี่ก็เตือนสติน้องให้ลดความทุกข์ตัดความริษยาไปในคืนหนึ่ง
น้องพี่อย่าได้อิจฉาเจ้ามุนิกะมันเลย อาหารดีๆนั่นน่ะ มันไม่ได้กินเพื่ออยู่แต่กำลัง มันกินเพื่อตาย
จริงเหรอพี่
จริงสิ เจ้าคอยดูเถอะ พรุ่งนี้จะมีงานมั่นของคุณหนู เขาต้องยิ่งปรนเปรอเจ้ามุนิกะให้อ้วนขึ้นไปอีก
เขาคงเตรียมไว้ข้าเป็นอาหารฉลองงานแต่งวันข้างหน้าแน่ๆหุยคิดแล้วเสียวไส้
เมื่อถึงเวลาเช้า คุณหนูบุตรสาวของชาวนาก็เข้าพิธีมั่นกับบุตรชายคณหบดีของนิคมชนบทนั้น มีแขกมาร่วมงานไม่มากนัก เสร็จพิธีแล้วก็พากันกลับไป
วิวาห์ของเราใกล้เข้ามาแล้วนะ
จ้ะพี่ น้องตื่นเต้นจังเลย
ใกล้ถึงวันแต่งลูกสาวเราละต้องขุนเจ้ามุนิกะให้อ้วนอีกสักหน่อย
ยิ่งใกล้วันวิวาห์บุตรสาว ชาวนาก็เร่งบำรุงเจ้ามุนิกะเป็นการใหญ่
โอ้ยกินจนท้องจะแตกอยู่แล้ว นายหญิงนี่น่ารักจริงๆเลย หานั่นหานี่มาให้กินตลอด นายหญิงจ๋า มุนิกะรักนายจังเลย
ไม่กี่วันหลังการขุนมาอย่างดี หมูของชาวนาก็อ้วนพีจนเต็มที่ เจ้ามุนิกะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ลูกสาวชาวนาคอยหาอาหารดีๆมาบำรุง คอยอาบน้ำขัดถูให้ทุกครั้งที่อากาศร้อน
มามะเจ้ามูนิกะ มาอาบน้ำนะ เนื้อตัวเจ้าจะได้สะอาดสะอ้าน
ฮ่าเย็นสบายจัง ชาติก่อนเราต้องเคยมีบุญคุณกับนายแน่ๆเลย เขาถึงตอบแทนเราขนาดนี้ <laughs> สบายตัวเย็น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 
และแล้ววันหนึ่ง มุนิกะก็ถูกปล่อยออกมาจากคอก วันนี้คือวันเตรียมอาหารเพื่องานวิวาห์ในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง
โอ้ทำไมวันนี้เราถูกปล่อยออกมาจากคอกล่ะ หรือว่านายหญิงจะพาเราไปเที่ยวนะ
ผูกมุนิกะไว้กับเสาแล้วใช่ไหมลูก
จ้ะพ่อ
โอ้โห ตัวขาวอวบน่ากินนะเนี่ย เชื่อได้เลยไหมจ๊ะนาย
นี่มันวันอะไรกัน ทำไมมีคนมามากมาย แล้วต้มน้ำร้อนกันทำไมเนี่ย ว้าย แล้วนั่นนายใหญ่กับนายหญิงพาใครมา น่ากลัวจังเลย
และแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นจริงตามคำพูดของโคมหาโลหิตที่บอกไว้แก่น้อง มุนิกะถูกจับมัดกับหลักเชือดหมูด้วยมือนายหญิงที่มันรักนักหนานั่นเอง หมูอ้วนของชาวนากรีดร้องตั้งแต่ถูกพันธนาการอย่างเสียใจ จนกระทั่งร้องสุดชีวิตในนาทีเจ็บปวดจากคมมีดของคนฆ่าหมู
เจ้ามูนิกานี่ร้องเสียงดังจริงๆเลยแสบแก้วหูไปหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ย นายหญิง ทำไมนายหญิงทำกับมุนิกะอย่างนี้
และแล้วเนื้อและไขมันของมุนิกะได้กลายเป็นอาหารหลายชนิดสำหรับงานฉลองพิธีวิวาห์ในวันต่อมา นับว่าเป็นประโยชน์เดียวที่ตอบแทนแก่นายผู้เลี้ยงดูมันอย่างแสนจะคุ้ม
อื้อหืออร่อยอร่อยอร่อย อาหารนี่รสเยี่ยมมากเลยนะ หมูนี่ก็นุ่มลิ้นกำลังดีเลยอุ้ยอร่อยจริงๆ
เออ กินเต็มที่เลยนะเพื่อนยังมีอีกเยอะ
เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงมุนิกะชาดกจบลง ก็ทรงเทศนาอริยสัจเจ้า